สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แบมนะคะ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะ
พี่มิราจากหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์มทรศรีวิชัยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวพี่บอกก่อนเลยละกันมทรศรีวิชัยนะคะ ขอชื่อเต็มนิดนึงก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนั่นเองนะคะ อยู่ในพื้นที่สงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเจอกับน้องๆฟริชชี่ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเรานะคะ
อือหื อ ไปดูกันว่าหน้าตานักศึกษาของเราจะ
ใช
จิ้มลิ้มกรุบ่กริบกุบกิ๊บอะไรกันขนาดไหนนะคะ
ใช่แต่ก่อนที่เราจะเจอน้องๆเขานะคะ
ก็เดี๋ยว
ปัญหาก่อนหน้านี้คือ
คือการเรียนออนไลน์ค่ะ
ใช่
เนื่องด้วยสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้เราต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนกันครั้งยิ่งใหญ่เลยแหละ เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเนาะ
ใช่แล้ว
ก็กลายเป็นว่าเป็นเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นเกือบปีเนาะ
ใช่ค่ะ
เอ้ย เป็นเป็นเทอมอะใช่ไหม
เกือบปี ใช่เป็นเทอม
ใช่ แล้วก็วันนี้ก็ถือเป็นวันแรกนะคะ ที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ของเราได้มีการเปิดให้นักศึกษาได้เข้ามาเรียนยังคณะวิศวกรรมศาสตร์ได้เข้ามา
ใช่ค่ะ
onsite ได้เข้ามาพบปะพูดคุยกันพี่นี่ตื่นเต้นเลย
ใช่
เจอนักศึกษาแบบนานคือ
ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้กลับมาเหยียบตึกคณะตัวเอง
ใช่ ใช่ไหมพี่ก็ ใช่ พี่ก็นั่งอยู่ในสำนักงานแบบเหงาๆเนาะ เจอแต่แบบ เออ อะไรเนี่ย <chuckles> ก็ไม่ได้
<laughs> โอเค
สดชื่นหัวใจกันเลย
เราจะไปพบเจอสาขาอะไรกันบ้าง ไป
ไป ไปเลยดีกว่า
ไปกันเลย
ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ท่ามกลางนักศึกษา
วิศวกรรมโยธาแล้วค่ะ
ใช่ แล้วก็อยู่ในห้องปฏิบัติการของวิศวกรรมโยธา
ใช่ ใช่แล้วค่ะ คือมันแบบอลังมากแม่
ซึ่ง
คือแบบ
คือไม่ได้โม้นะ
ใช่ ไม่ได้โม้
เดี๋ยว
ไม่ ไม่ได้โม้เลยจริงๆ
ใช่ ไม่ได้โม้เลยจริงๆใช่
ภาพมันฟ้องนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักศึกษาวิศวกรรมโยธากันดีกว่านะคะ
ใช่
เดี๋ยวขอตัวแทนด้านหลังกันนิดนึง อ่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์อะไรกันคะ
โอเค
อ้าว เดี๋ยวถามชื่อก่อนลืม
ถามชื่อก่อน
อ่าชื่อกันครับ
ชื่อน้องการ
อ่ะ
ชื่อจัสมินค่ะ
อันนี้เรียนปีไหนกันคะ
อ่าปีสองครับวิศวกรรมโยธา
อืม ปีสองวิศวกรรมโยธา
ปีสองวิศวกรรมโยธานะคะ โอเค
คำถามของเรามีอยู่ว่า
มีอยู่ว่า
แอบเธอลืมแน่เลยอะอย่างเงี้ย
ไม่ได้ลืมโอเค
อ๋อโอเค
ความประทับใจแรกที่เข้ามาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
ก็ประทับใจในด้านอุปกรณ์การเรียนของที่นี่ค่ะ คือในห้องแลบมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีความพร้อม ทำให้เราเรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม อืม ประทับใจตรง
ประทับ
อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆของเราที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่จริงนะ ใช่ไหม จริง
แล้วน้องกันล่ะคะ
อ่าก็ประทับใจรุ่นพี่ครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็รู้สึกอบอุ่นไม่โดดเดี่ยวครับผม
ก็ชวนปาร์ตี้ทุกคืนเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
ก็มีบ้างครับ
อ๋อก็มีบ้างเล็กน้อย
ใช่ความจริงอย่าพูดความจริงเดี๋ยวเขารู้หมด
นิดหน่อยครับ
เป็นการเข้าสังคมค่ะ
ใช่
มิล่า
และนี่นะคะก็อีกหนึ่งสาขาวิชานะคะ ในวิศวกรรมนะคะ
ในวิศวกรรมอะไรคะ
วิศวกรรมอุตสาหการนั่นเองค่ะ
ใช่
คือเราสามารถเข้าไปชมเครื่องจักรข้างในได้ไหม
ด้านหลังของเราใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ค่ะน้องมิล่า เดี๋ยวพี่จะพาน้องมิล่าเข้าไปชมทุกซอกทุกมุมนะคะ
ได้ใช่ไหม ดี
ในส่วนของโรงงานของเรานะคะก็จะเป็น
โอเค
โรงปฏิบัติการเครื่องมือกลของอุตสาหการนั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยไปโม้ข้างในดีกว่า
โอเคได้ไปพี่แบมพาน้องไปเลยได้
โอเคโอเคปะ อ่าได้เลยค่ะ
มาค่ะพี่แบมเราเจอเหยื่อกันแล้วค่ะ
เจอแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่โอเคเข้าไปสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะรบกวนนิดนึงนะคะ
ขอรบกวนนิดนึง อ่ะหันหันหันหน้ามาหากล้องหน่อย
ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเอ่ย
สวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะ
น้องปุ๊ก
น้องปุ๊กเรียนอยู่ปีไหนเอ่ย
ปีที่หนึ่งสาขาวิศวกรรมอุตสาหการค่ะ
อ๋อหลักสูตรวิศวกรรมอุตสาหการเลยใช่ไหมคะ
มีความประทับใจครั้งแรกในการเข้ามาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์อะไรบ้างเอ่ย
เออเป็นคณะที่ติดมีชายทะเลแล้วก็ โรงงาน มีให้มีอุปกรณ์ให้ทำอย่างครบครัน
อืม
อุปกรณ์จริงอะไรแบบนั้นที่สามารถมาทำได้เองใช่ไหม
อืมก็คือน้องเขาชอบที่ว่าวิวทะเลก็ที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราแบบ
ใช่ ใช่ วิวเราดี
ใช่ก้าวออกจากมหาลัยก็คือทะเลเลย
ใช่
นะคะ น้องมิล่าเรากำลังจะเดินทางไปยังหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอค่ะ
ค่ะ อืมตอนนี้เราก็ขึ้นลิฟต์ไปแล้วใช่ไหมคือแบบ
ใช่ โชว์ลิฟต์เราก่อนเป็นลิฟต์กระจก
สวยไม่ไหว
สวยไม่ไหวทะลงทะเลอุ๊ยถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วไปกันค่ะ
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะคะกับหลักสูตรวิศวกรรมอะไรคะ
ถึง ใช่ วิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอค่ะพี่แบม
ใช่ต้องที่เกริ่นมาตั้งแต่แรกแล้วว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่เปิดหนึ่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
เราก็เป็นหลักสูตรที่ผลิตบัณฑิตเน้น เอ่อวิศวกรเฉพาะทางทางด้านเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือทางก็คือประเทศไทยเราอะถือเป็นฐานผลิตในด้านอุตสาหกรรมของเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอเนาะไม่ว่าจะเป็น
ใช่ใช่
เสื้อผ้าของแบรนด์ไนกี้อาดิดาสแล้วก็โอ๊ยเยอะแยะมากมายอะ
และต่างๆมากมายใช่
ใช่แล้วก็
นับไม่ถ้วน
ยัง ใช่ยังต้องการบุคลากรนะคะในทางด้านวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทออยู่เนาะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
ก็ถือว่าเป็นทางเลือกดีๆแล้วกัน
ใช่เผื่อว่าแบบมีเพื่อนๆน้องๆแบบสนใจก็
เนาะให้เพื่อนๆอืม
ฝากเอาไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยว
ค่ะ โอเค ถึงเรื่อง
ถึงเรื่องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นเห็นน้องๆแล้ว
เรา เห็นน้องๆเขากลุ่มหนึ่งเราไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
อ่ะไปดีกว่า ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
ชื่อไมค์ค่ะ
อืมปีไหนเอ่ย
อยู่ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งค่ะ
หลักสูตรอะไรคะ
วิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มค่ะ
วิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มค่ะ
เออตอบพร้อมเพรียงกันมีความสามัคคีอย่างยิ่ง
ใช่ สามัคคีปรองดองโอเคมีความประทับใจครั้งแรกในการเข้ามาเรียนคณะวิศวกรรมอย่างไรบ้าง
เออ
เอ้ยคือว่าจะได้ส่งผู้บ่าววิศวกรรมแล้วก็แบบมีกำลังใจในการเรียนอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็
ไม่สองผู้บ่าวโอ๊ยจุดประสงค์เดียวกันแบบนี้ชอบแบบนี้ชอบ
เออ ถามปุ๊บก็คือตอบปั๊บเลยนะ
ใช่
อ่าน้อง
ค่ะรู้สึกว่าใส่ช็อปแล้วมันดูเป็นสาวสวยขึ้นเลยอะค่ะ
ดูเท่ขึ้นใช่ไหม คิดเหมือนกันเลย
โอ้ มีความมั่นใจคือแบบสอบอะเนาะ
ใช่ ชอบแล้วสวย
สอบเราสวยใช่
ไม่แพ้ที่อื่นเลย
เออเป็นยังไงกันบ้างคะกับน้องๆนักศึกษาวิศวกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอของเรา
อืม
รู้สึกว่าเมื่อกี้สัมภาษณ์เฟรชชี่นะ
เด็ด ใช่ฟิชชี่น้องปีหนึ่งเลยคือแบบเด็ดนะคะเห็นน้องเขาบอกว่าแบบ
ใช่
ชอบชุดช็อปนะคะใส่แล้วเท่
ใช่ก็ยังตื่นเต้นอยู่กับการใส่เสื้อช็อป่เนาะใส่แล้วเออก็ก็คือเท่ดูดีนะก็ชอบกันค่ะต่อไปเราจะไปกันที่หลักสูตรน้องมิล่ากันค่ะหลักสูตรอะไรคะ
ใช ใช่แล้วค่ะ ใช่ หลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะให้เจ้าถิ่นพาไปทัวร์ละกัน
ได้
ต้องจึ้งนะหลักสูตรนี้
จึงแน่นอน
อ่ะโอเคฉันเชื่อเธอโอเคไปกันดีกว่าค่ะ
โอเค ไปค่ะ เอาละค่ะพี่แบมตอนนี้นะคะมิราก็ได้พาพี่แบมมาที่สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์กันแล้วนะคะก็คือสาขาที่มิราเรียนอยู่ณตอนนี้ค่ะพี่แบม
อือหือ มีเจ้าถิ่นอยู่นี่เอง
ใช่แล้ว
สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของเราได้ข่าวว่ามีน้องคนหนึ่งที่ว่าได้เกรดเฉลี่ยสูงสุดของคณะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอืมเป็นคนที่เรียนเก่งที่สุดในคณะแล้วก็ยังมีทุนของคณะให้เรียนฟรีด้วยค่ะ
ใช่ไหม อืม ใช่ก็คือทางคณะค่ะมีนโยบายนะคะหากนักศึกษาคนไหนสอบอะไรนะเกณฑ์มีเกรดเฉลี่ยเนาะที่หนึ่งของคณะนะคะจะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ฟรีค่าธรรมเนียม
ซึ่ง
ค่าเทอมเลยก็คือได้เรียนฟรี
ซึ่งคนคนนั้นก็อยู่ในสาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นี้แหละค่ะ
อืมเลิศมาก
ใช่เลิศเลิศไม่ไหว
เลิศมากอ่ะนี่ก็เที่ยงพอดีเนาะก็
โอเค ใช่เที่ยงพอดีแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีน้องๆแล้วก็พิชชี่รุ่นพี่นะคะที่เราเอ่ยถึงเมื่อกี้ยังอยู่ใต้สาขาเรานะคะเดี๋ยวจะพาไปสัมภาษณ์กัน
ใช่ไปเดี๋ยวก่อนที่เขาจะขึ้นไปเรียนข้างบนเดี๋ยวเราไปไปกันก่อนดีกว่าโอเคค่ะ
โอเคไป ได้โอเคไปกันเลยค่ะ ได้
สวัสดีค
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัส่ดีครั
ะ
ะ
บ
ช่วยหันหน้ามาหน่อยหัน
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับ
หน้ามาหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หันหน้า
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนั่งใกล้นิดนึงนะคะ
ได้ครับผม
<laughs> อ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อโจครับ
อยู่ปีไหนเอ่ย
อ่าอยู่ปีหนึ่งครับวิศวะคอมครับ
วิศวะคอมอ่ะ
ครับผม
โอเควันนี้นะคะเราก็อยากทราบความประทับใจแรกที่เข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์เราค่ะ
ความประทับใจแรกอะครับบรรยากาศในมอร่มรื่นมากเลยครับใช่ครับมีสีเขียวขจีน่ามาเรียนในมอครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆที่ไม่เคยเจอมาก่อนครับระหว่างที่เรียนออนไลน์มาเราสนุกกับเพื่อนๆแต่ว่าได้มาเจอจริงๆมันสนุกกว่าครับต้องมาลองเรียนดูครับ
อืม
อืมก็คือได้เพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนเนาะ
อืมก็
เพื่อนๆใช่ครับ
จากที่แบบยังไม่ได้เจอกันเพราะว่าเรียนด้วยความที่แบบเรียน
เรียน
เรียนออนไลน์ใช่ครับ
ออนไลน์แต่พอมาเรียน onsite ก็ได้เพิ่มความสัมพันธ์มากขึ้นกับเพื่อนแล้วแบบ
ใช่ใช่ครับ
มันเพิ่มความสนุกใน
ในการเรียน
ในการเรียนมากขึ้น
อ่าทำให้
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกมีอะไรเนาะ
ใช
ใช่ครับ
่
รู้สึกว่าตั้งแต่มาที่นี่ก็คือลมดีมากเลยนะ
ใช่
ใช่
ตึกนี้
ลมดีมาก
ใช่ครับลมดีตึกตึกนี้ไม่ร้อนครับ
อาคาร
ใช่ตึกนี้ไม่ร้อน
เออโอเคมาก
สาขานี้ไม่ร้อนครับครับ
<laughs>
เชิญเชิญเพื่อนๆมาเรียนครับ
เออเอาสิขายของนะเออได้เราตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลเรือค่ะน้องมิล่า
ที่มันอยู่ในสาขาวิศวกรรมเครื่องกลใช่ไหม
เครื่องกลใช่แล้วก็
แล้วข้างหลังเรานี่ล่ะ
นี่คือเรือ
เรือ
เรือสำหรับการเรียนการสอนเรือที่จะให้นักศึกษาคือเข้าไปเรียนได้เลยนะคะ
อุ้ยมีมีขนาดนี้ให้นักศึกษาเลยใช่ไหม่
ใช ก็
ดีอ่ะ
ใช่ก็ขึ้นชื่อว่าวิศวกรรมเครื่องกลเรือเราจะไม่มีเรือได้ยังไงอะคะมันก็ต้องมีไหมเออก็ต้องมีนิดนึง
เออใช่ ใช่ปังมาก
แล้วก็จะบอกว่าหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลเรือของเรานะคะ ได้รับได้รับการรับรองมาตรฐานจากกรมเจ้าท่านะคะ แห่งประเทศไทยเลยก็คือเป็นหลักสูตรที่มาตรฐานสากล
ค่ะ
น้องๆที่สนใจที่เข้ามาเรียนไม่ต้องกลัวว่าจะไปเป็นวิศวกรเถื่อน หรือว่าจะตกงาน หรือว่าจะ
อืม
ผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าเวลาไปทำงาน อันนี้ไร้กังวลเลยค่ะน้องมิลา
ก็คือจบไปก็สบายใจได้ว่างานที่เราทำก็คือ
ใช่ ใช่ใช่วุฒิการศึกษาก็คือได้รับรองเรียบร้อยนะคะ
ถูกต้องตามกฎหมายเนาะอืม เรียน
เราไปกันดีกว่าไหมคะ ไปไปหาน้องๆกันดีกว่าโอเคไปกันดีกว่าค่ะ
ไปเลย ได้ค่ะโอเคค่ะไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเชิญลงมาก่อนแป๊บหนึ่ง
ขออนุญาตนะคะ
อ่ะยืนยืนยืนตรงนี้เลยค่ะ
<laughs> ยืนตรงนี้เลยนะคะ
อ่ะชื่ออะไรคะ
ครับก็ชื่อกายนะครับอยู่ปีสี่ตอนนี้ครับ
หลักสูตรเรียน
หลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับ
อ่า
โอเคในวันนี้นะคะเราอยากมา ถามความประทับใจแรกที่เข้ามาเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
ประทับใจที่ตรงไหน
ตอนนี้ถ้าประทับใจหลักสูตรตอนนี้ประทับใจมากเพราะว่าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่เสมือนเราได้ลงไปอยู่ในเรือจริงๆเลยครับตอนนี้
ก็เหมือนข้างหลังน้อง
อืม ใช
ใช่เล่ยครับ
นี่ก็คือส่วนหนึ่งของเรือ
เรือ
ใช่ครับ
จริงๆที่น้องได้
อย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องจักรใหญ่ครับก็คือเครื่องที่ใช้ให้เรือขับเคลื่อนไปในท้องทะเลได้
อ๋อ
ครับ
แล้วนี่
อืม
ก็กำลังเรียนวิชาอะไรอยู่คะตอนนี้
ตอนนี้ก็จะเป็นวิชาเครื่องจักร ของภายในเรือเนี่ยครับ
อ๋อแล้วก็ต้องมีอะไรวิทยงวิทยุสื่อสาร
อืม
ใช่ครับ
สื่อสาร
เหมือนจริงมาก
เพราะว่า มันในเรือมันก็เสียงดังครับ
อ๋
อ๋อใช่
อืม
อ
เมื่อกี้ที่มีการเปิดเครื่องยนต์เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มันดังมาก
ใช่
โอเค
ใช่ครับ
คือแบบสมจริงมากๆนะแบบ
ใช่
ชื่อแอนครับผม
ชื่อหมานครับผม
ปีไหนเอ่ย
อยู่ปีสี่ครับผม
อ่าตอนนี้อยู่ปีสี่ครับ
อ่ะหลักสูตรอะไรคะ
หลักสูตรวิศวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับผม
วิชาอ่าวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับ
อ๋อโอเคค่ะ
โอเคนะคะและในวันนี้นะคะเราก็จะมาถามนะคะว่าความประทับใจครั้งแรก ที่เข้ามาเรียนวิศวกรรม
มาศาสตร์
ศาสตร์ที่นี่นะคะมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง
สำหรับผมนะครับอ่าที่ว่าความประทับใจแรกที่ได้เข้ามาเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ก็คือ ผมติดอยู่คำเดียวก็คือที่เนี่ยเขาจะสอนให้เป็นนักปฏิบัติครับผมชอบคำนี้คำเดียวเลย ตัดสินใจมาเรียนที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ครับ
อืมอ่าแล้วน้องล่ะคะ
ผมรู้สึกชอบที่นี่ครับ เพราะว่าที่นี่ได้ปฏิบัติจริงตามที่เราจะต้องไปทำงานจริงๆเลยครับ มีอุปกรณ์ให้เราได้ใช้งานจริงๆเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า เราได้ดูเฉยๆหรือว่าเรียนอย่างเดียวนะครับ
อืมแล้วพี่ได้ข่าวมาว่า
ค่ะ
ที่วิศวกรรมเครื่องกลเรือเขาส่งนักศึกษาไปเอ่อเหมือนกับฝึกงานที่เรือจริงๆเลยไหมคะ
ใช่
จริง
ใช่แล้วครับ
ให้ใครตอบให้ใครตอบเดี๋ยว
จริงครับ
อ่ะน้องน้องตอบกันแล้วกัน
ได้ได้ ได้ครับได้ผมได้ก็คือสำหรับสาขาวิศวกรรมเครื่องกลเรือจะตามหลักสูตรนะครับจะเป็นการเรียน ภาคทฤษฎีก็คือเรียนในมหาลัยสามปีครึ่ง
อืม
แล้วก็ในส่วนของการฝึกงานก็คือเทอมที่สองของปีสี่ครับจะเป็นการฝึกลงลงเรือจริงเป็นระยะ
อืม อืม แล้วไป ไปอยู่กี่วันกี่เดือนเอ่ย
สิบสองเดือนครับหรือว่าหนึ่งปีหนึ่งปี
โอ้โห ไปอยู่กันบนเรือแบบ
ลาก่อนนะคะ <chuckles>
หนึ่งหนึ่งปีอันนี้น้องมิล่าลาก่อนแล้วล่าสุดตัดกำลังใจพี่ๆวิศวกรเครื่องกลเรือไปแล้วหนึ่ง
ลาก่อน ลาก่อนแล้ว <chuckles>
นะคะ โอ้โห ก็จะบอกว่าใครที่มาเรียนวิศวกรรมเครื่องกลเรือที่นี่
ใช่
เราเอาไปลงเรือกันเลย
ใช่
กันจริงๆเลยนะคะ
แบบต้องอดทนจริงๆนะ
ไปอยู่ในทะเลใช่ก็เป็นการฝึกประสบการณ์เนาะ
ใช่
หนึ่งปีเต็มนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากๆนะคะ <chuckles> โอเคค่ะพี่แบมสำหรับวันนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยล้ามากๆใช่
เหนื่อยจริง เดินรอบคณะเลย
ใช่แล้วเพราะว่าคณะเรามีหลายสาขาเนาะ
ใช่
วันนี้เราก็ตระเวนแบบเกือบจะครบสาขากันเลยทีเดียวใช่
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามข่าวสาร ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ไว้ด้วยนะคะก็จะมีแฟนเพจ
ค่ะ
Facebook ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ชื่อคณะวิศวกรรมศาสตร์เว้นวรรคมทรจุดศรีวิชัยค่ะ ไม่ว่าจะสอบถามเรื่องทุนค่าเทอมสวัสดิการ กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศหรืออะไรก็แล้วแต่แหละเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ จะมีพี่ๆแอดมินนะคะ คอยให้บริการตอบข้อมูลอยู่นะคะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ
ขอบคุณ
ใช่ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้ชม ที่ชมตั้งแต่ต้นยันจบปิดรายการ
ใช่
เนาะ
โอเค
ไปกันเถอะเรา
ไปกันเถอะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย